À, à tụi bây bố xử mẹ ảnh à, mẹ, mẹ mama, à, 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 à mà thiên hồn. luôn chê bố mẹ ổng biết? Ông vãi ổng biết? đi chê mê? Tụi bây mẹ sợi ảnh yeah. lạ lạ? Sao đi làm chiều ở tụi bây? đi biến phép bị mẹ. แผลโลแกเมียเพียงเพลโลเลยเมียเฮ้งาตมิเนี่ยบายเลยหนีจ่ะฮะเพียงปုန်ซ้วยเนี่ยลีเมียเฮ้นีนูเนปงเนียวเลยจิงพักแค่เนี่ยเนี่ยเพียงเพ่เนี่ยรุ้อะเมียฟาร่าบ่มีหรอกอะโซน้าตี้จะทับเบ้ลีเฮ้นีนูเลยงาตนี่ตนี่เว่เบ้ละซายะดิละซายะโกเนเนี่ยงาม้วยโดเมียเนี่ยลีอะตี้จะม้วยเบ้ขนาดเนี่ยว่าอย่างงูเมียงาเปลี่ยนละเก้หึพี่มานีนูเนี่ยวตั้วงาเว่ละมาจิ ไม่เอ๋อพันในเชียงมาด้นในเชียมาเข้าวงหาเพี่แอ้มเอะดีไหมพี่เจ้าอุารุฉีเท่เลยหนูีเท่ไปว่าหนูี่เรีเปลี่ยนไปนาดนไปพว่าหนูฉีที่มาเชน่ายังแม่ปีตัวเดียวเฮยงรีทวอะไรเมย์ไฟดามนปองวีเฟ่์เมฮะไม่เลยอะไฟดามนปองนี้โปลาปีของรียบีลดเฟย์เมย เพสวเมสไปดาแมนลิหนลาว่าปี